ดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะมาอยู่ในเกม Granny ภาค 3 นะครับผมที่มีทั้ง Granny คุณตาแล้วก็ คนหนึ่งชื่ออะไรนะลืมแล้วนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมอาจจะเสียงเบาๆหน่อยเพราะว่า พ่ออยู่นะครับต้องเบาหน่อยเพราะตอนนี้พ่อนอนนะครับผม ก็เริ่มเลยนะครับผมเสียงมันแปลกๆนะ โอเคนะครับผมไปเลย เอาแหละ มาดูกันว่าคราวนี้ จะรอดเปล่า เล่นเกมผีมาเยอะมันคงไม่น่ากลัวหรอก เพราะผมเห็นในตัวอย่างอะคุณตาคือแบบ ใส่แว่นดำนอ โอเค ตอนนี้พวกเรามาอยู่ในบ้านนะครับ แบบพวกเราจะมาแก้แค้นหรือเปล่า น่าจะแก้แค้นแหละ แบบไม่รู้น่าจะมาเพื่ออะไรเงี้ยงงอยู่เลยเนี่ย ใช่ไหมทุกคนจะมาทำไมถามก่อน แล้วดูไปเรื่อยๆนะผมจะไม่ข้ามโอเคโดนล็อกแล้ว ล็อกอัตโนมัติเลย นะครับ เดี๋ยวทุกคนดูเอาว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ผมถ้าเกิดไอ้เกมนี้ผมจะไม่เล่นผมจะไม่ต่อ EP นะผมเพราะว่า เกมนี้นะผมถ้าเกิดเป็นเกมผีอะผมจะไม่มีวันต่อนะครับคือต่อ EP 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 อะผมจะไม่ต่อนะครับผม ไม่คิดจะต่อนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็จะเล่นตามปกติก่อนที่เหลือก็จะรวมฉากตายนะครับผม ตาเดี๋ยวนี้โหดนะเนี่ยถือลูกซองตอนแรกยังถือที่มันฟาดอยู่เลยเรียกอะไร ปกตินะ ถือที่ฟาดแต่อันนี้ถือลูกซองเฮ้ยลูกซองทำไมโหดอะไรตายเฮ้ย ตอนนี้พวกเราอยู่ในคุกนะครับผม มันต้องมีแหละแบบ เจอรี่ มันต้องมีอะไรสักอย่าง เฮ้ย what คือ อ๋อมันต้องกดค้างทุกคน ตายอย่าเพิ่งลงมานะครับ เฮ้ย เซนติน่าโอ้ยจำชื่อได้แล้ว เซนติน่าเซนติน่านะครับผม โอเคผมจำชื่อนางได้แล้วนะครับผมชื่อเซนติน่านะครับ โอ้ตกใจสะดุ้งเลย โอ้สะดุ้งเลยนะครับผม มีใครมาไหม โอ้กี้สะดุ้งเซนติน่า สะดุ้งเฮือกเลย แต่ที่ผมจำได้นะคือตรงนี้มันไม่ได้เป็นรถไฟไม่ใช่เหรอ ตอนที่ผมเล่นช่วงแรกๆมันเป็นไอ้นี่อ่ะมันเขาเรียกว่าอะไร มันเป็น ทางน้ำอ่ะ นะครับผมเห็นว่ามันเป็นทางน้ำอ่ะ ตอนแรก ตามมา กู โคตรกูไม่ตาย กูไม่ตาย ไม่ตายได้ไงวะยี่โดน3ทีไม่ตายครั้งที่3เสือกตาย <laughs> ชอบชิบหายเลย โคตรที่ เหี้ยไม่ตายเฉยเลย โคตรเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวเกิน นี่ห้องคุณตา ใช่ไหม ผมว่าใช่ ผมว่าใช่แล้วอย่างเงี้ยห้องคุณตาแน่ๆไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจเท่าไหร่ รู้แค่ว่าผมอยู่ชั้นแรกแน่นอนเพราะว่าชั้นสองไม่ต้องไอ้นี่ โอ้มีคนมามีคนมารอซ่อนก่อนว่าจะมีใครเข้ามาเปล่า รอหน่อยละกันรอหน่อยละกัน ผมรู้วิธีดูแล้วว่ามันดูยังไงถ้าเกิดแบบมีคนมา ก็มันจะมีเสียงเพลง เฮ้ย ดูแต่ดู ตอนแรกโดนยิง ตอนนี้โดนฟาด แปลกๆ นะลุงนะ สุดแรงกับโฆษณา Shopee โฆษณา Shopee มาเฉยเลย เจอว่าโฆษณา Shopee มาเฉยเลยเหี้ย ไปต่อ ไม่รอดไม่รู้ ไปดีกว่า หาทางลงก่อน ลงไม่ให้เจอก่อนไอ้เหี้ย อุ้ย ปืน มีปืนก่อน นี่แหละ บวย สร้างขวด ไม่ใช่ลงไปเจอยาย ไม่เจอ ครับลุง ก็เล่นดีนะ ลูกหลอกพี่ทำไมอะน้อง น้องสาวของพี่ หลอกพี่ทำไมอะ นี่ไงครับ ออกมาข้างนอกได้แล้ว ไม่รู้ฮะ คือ ผมอยากลองอะ ท่าน้ำตรงนี้มันแปลกๆไม่เคยสงสัยเหมือนผมอะ ผมแหละคนที่สงสัย เฮ้ย เซเลนดีน่ามันจะโคตรรอดไม่ได้เลยเอ้ย คุณตาคุณยายครับ คุณยายสุดยอด มันคืออะไรลูกตะกั่ว ตะกั่วปราบเราทำ ตะกั่วปราบมาร อันนี้มันก็แปลกๆอีกมี โอ้ยขาผมยังกระเพก ทำอะไรวะ อ๋อเก็บได้3ก้อนแล้วท่าน ต้องหากุญแจแล้วท่าน นี่ขาผมโคตรกระเพกดี เดี๋ยวผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดพวกเราลงไปในน้ำนี้แล้วตาจะรู้ไหม เออน่าสนใจ คุณตาครับ ในเวลาจูคุณตา ไม่โดนสิอ๋อ เจอจุดที เฮ้ยลงมาสิ ลงมาโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย กูว่าตัวละครเราตายลูก ผมว่าตัวละครเราตายแล้ว เชื่อเหอะ ผมว่าตัวละครเราตายแล้ววะ มึงรอดกลับมาได้ไง มึงรอดไปได้ยังไงวะไอ้เหี้ย กูถามไปอย่างหนึ่งมึงรอดไปยังไง คือแบบมึงโดนแบบจระเข้ง่ำขนาดนั้นโดนกูตายิงเอาลูกซองงัดหัวมึงหลายทีมึงไม่ตาย อะไรเนี่ย สวัสดีครับคุณยาย โดนคุณยายแห่เนี่ยนะ เอาแห่ โอ้ คุณตาอยู่นี่ กูออกไปหาคุณตาก่อน ไอ้ตา กูอยู่นี่ ไอ้เหี้ย โดนตาตบตายกันฮะท่านผู้ชม คืนที่ 5 คืนสุดท้าย คิดว่าฉัน <laughs> มา คืนสุดท้ายหน้าจอเปิดหมดแล้ว โอเค ไอหินสามก้อนนี้ยังอยู่เว้ย จะเอาไปทำอะไรนี่ไม่รู้ รู้อย่างเดียวเลยคือกูอยากให้คุณตาตบกู ตามากูอยู่ไหนวะ เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้สัส คุณยายครับ มาจุกกับผมหน่อยครับ มา มึงมา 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 มาจุกกับกูดิเลย มาให้ มาหา กูให้ดีเว้ย แล้วก็ เฮ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ผมอยากให้คุณตามาตีผมก็นั่นแหละ อยากเห็นฉากไอ้ใส่แว่นดำอะ หน้าไอ้สัตว์ยาก อ่ะ อ่ะ ให้ตา อ่ะ ยาย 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 มา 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 มันดูให้ความกลัวแต่ตกใจตอนนี้นะ ตกใจตอนนี้นะสุดแล้วไอ้เอ้ย โดนคุณตาทุบตาย มา ยังไง สวัสดีครับคุณยาย สวัสดีครับคุณตา สวัสดีครับ คุณยายทำอะไรอะ ระเบิดเหรอ เฮ้ย What? โอ้โห คุณตา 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 ตาย ตา โคตรเท่เลยตาเหี้ย ก็นะครับผมจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับวันนี้นะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ